สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับครัวครูป้อชื่อนี้อาหารอร่อยจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพวันนี้ครูป้ออดิศักดิ์อมุตคุจากแผนกวิชาการโรงแรมครับมานำเสนอเมนูเช่นเคยครับวันนี้นะครับเป็นเมนูนำเสนอที่ทุกท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็คือเป็นไก่ผัดพริกเผานะครับคล้ายๆกับไก่ผัดเป็นมะม่วงนั่นแหละแต่ถ้าเราใส่เม็ดมะม่วงมูลค่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ทีนี้ถ้าเราใช้เป็นชื่อไก่ผัดพริกเผาเนี่ยเราก็จะไม่มีเม็ดม่วงครับแต่วันนี้เนี่ยเราก็มีให้ดูทั้ง2อย่างเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีและไม่มีสามารถปรับเปลี่ยนใช้เป็นถั่วอย่างอื่นด้วยก็ได้ครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับมีส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสมแรกนะครับด้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นหอมใหญ่หอมใหญ่นะครับหรือถ้าเราจะใช้เนี่ยเป็นพริก3สีก็ได้แต่วันนี้เราใช้หอมใหญ่อย่างเดียวนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความหวานขึ้นรสชาติของไก่ผัดพริกเผาเนี่ยเขาก็จะมีความหวานความเค็มนะครับจากน้ำพริกเผาจากหอมใหญ่นะครับนะต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นหอมต้นหอมหั่นเฉพาะโคนนะครับ โคนก็หมายความว่าเราตัดอยู่ที่ประมาณครึ่งเซน 1.5 เซนเขาเรียกว่าอะไรนะ1นิ้วครึ่งนะครับ2ครั้งก็พอนะครับตัวนี้ก็จะได้ต้นหอมที่เป็นโคนต้นหอมเท่านั้นครับต่อมาก็จะเป็นพริกนะครับปกติเขาจะใช้พริกเม็ดใหญ่ทอดวันนี้เราก็ใช้เป็นพริกขี้หนูทอดเพราะว่าพริกขี้หนูเนี่ยก็จะเป็นพริกที่เรามีอยู่ที่บ้านตามปกตินะครับตัวนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งใครมีนะครับก็ใส่แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับราคามันจะเกิน19 บาทเอานะครับ <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้เป็นน้ำพริกเผาน้ำพริกเผานะครับสามารถหาซื้อได้ก็คือเป็นกระป๋องมีหลายสูตรมากเลยน้ำพริกเผาโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีรสเปรี้ยวนะครับจากมะขามเปียกนะเค็มหวานจากน้ำปลาจากอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครเป็นเจเนี่ยก็จะมีน้ำพริกเผาเจขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันตัวหนึ่งที่สำหรับทอดนะครับวันนี้เราจะต้องมีการทอดไก่เราจะเป็นผัดพริกเผา แบบมีไก่ทอดนะครับไก่ทอดเนี่ยเราจะใช้แป้งอะไรนะครับลักษณะของแป้งที่เราจะใช้นะครับวันนี้เป็นแป้งมันแป้งมันนะครับก็จะมีคุณสมบัติดีกว่าแป้งทอดกรอบดีอย่างไรสำหรับเมนูนี้นะครับตัวแป้งมันนะครับเขาจะไม่ดูดน้ำแล้วเขาก็จะกรอบตัวแป้งมันเราก็เลยเป็นลักษณะที่จะทำให้เขามีความนุ่มแล้วก็มีความกรอบนะ เกลือนะครับตัวนี้จะหมักลงไปในไก่เล็กน้อยนะครับตัวนี้น้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยก็เป็นที่เรานำมาปรุงทำให้มีรสเค็มเช่นเดียวกันซีอิ๊วขาวทำให้มีรสเค็มแล้วก็น้ำตาลทรายทำให้มีรสหวานแต่ทีนี้เราก็จะต้อง ใส่เล็กน้อยนะครับเช่นเดียวกัน ถัดมานะครับเป็นเนื้อไก่เนื้อไก่ของเราใช้เป็นส่วนตรงไหนเอ่ยนะครับเป็นส่วนของอกไก่นะครับตัวนี้เราลอกเอาหนังออกหมดเลยตัวนี้คุณครูได้ไปเดินช็อปที่แมคโครซึ่งราคาก็จะอยู่ที่โลละ45 บาทตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ250 กรัมหมายความว่าเราเนี่ยสามารถผัดได้นะครับได้ถึง2จาน ปกติอาหารใน1จานหรือ1 portion เนี่ยก็ใช้เนื้อไก่อยู่ที่150 กรัมหรือ100 กรัมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้าวที่เราสามารถนำมากินคู่กันได้ครับ เรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่านะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกนะครับท่านผู้ชมเราก็จะต้องเตรียมเนื้อไก่ก่อนนะครับเนื้อไก่เนี่ยเราจะใช้เป็นเนื้อไก่อกไก่ที่มีลักษณะ แผ่นใหญ่นะครับเราจะต้องสไลด์ นะ นอนมีดนะครับ หั่นเขาบางๆ เขาก็จะเป็นแผ่นที่ค่อนข้างบางแล้วก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้หั่นตามแนวขวางของเส้นไก่ เฉียงมีดนะครับ ให้แผ่นเขาใหญ่ขึ้น ค่อยๆไล่ลงไป เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อไก่เราก็จะนำมาหมักนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะ เราก็จะใช้ใน เกลือนะครับเล็กน้อยเองหนึ่งถ้าไก่ประมาณเท่านี้นะครับ1ขยิบมือ นะครับ1หยิบมือ 1หยิบมือ2หยิบมือนะครับคุณครูใช้วิธีการ กะเอานะ จากนั้นนะครับใส่แป้ง ก็จะอยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะ คุณครูจะเอาออกมาใส่ในจานไว้ให้ดูนะครับ นี่ สลัดแป้งออกให้หมดนะครับท่านผู้ชมเวลาลงไปทอดนะครับน้ำมันของเราเนี่ยแหละนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยเสียได้ง่ายนะถ้าเราพักไว้สักครู่หนึ่งไก่เนี่ยเขาจะดูดนะครับดูดแป้งนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเอาลงไปทอดนะครับเราจะไม่นิยมเนี่ยเอาแป้งที่เป็นที่เราคลุกนะครับลงไปทอดเลยเพราะว่า ในน้ำมันเนี่ยจะทำให้น้ำมันเขาเสียได้ไวนะครับแต่ถ้าน้ำมันเขาเป็นขุ่นนะครับในกระทะเนี่ยหรือรู้สึกว่ามีแป้งเยอะเราก็ปล่อยให้เขานอนก้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเราก็เทนะครับเทลงไปในภาชนะเก็บไว้ได้เหมือนกันแล้วตัวก้นของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแป้งนะครับ น้ำมันที่เราตั้งไว้ก็จะร้อนแล้วเห็นไหมควันขึ้นคุณครูจะทอดในลักษณะที่ค่อนข้างน้ำมันร้อนนะ ดูนะครับไม่ต้องกลัวนะครับค่อยๆวางมันลงไป เห็นไหมครับไก่ตัวนี้นะครับเราก็จะทอดไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะจะต้องมีการเหลืองกรอบนะไก่ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยการทอดที่ ในน้ำมันเนี่ยนะเขาก็จะได้ไก่ที่ใหญ่ถ้าเราไปผัดนะครับเราก็ได้ปริมาณน้อยมากเลยนะครับ อันนี้ไก่1ชิ้น สูตรนี้ท่านผู้ชมเอาไปดัดแปลงนะครับทำเป็นไก่ ไปคลุกซอสส้มซอสมะนาวหรือจะเป็นไก่น้ำผึ้งนะก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นแบบว่าหมักใส่งานะครับทอดเป็นไก่ทานเล่นได้ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาเหลืองไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะตั้งกระทะเลย นะไก่ที่ได้ในลักษณะที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ ครับ นี่นะก็จะเหลืองๆกรอบๆอย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ทอดไว้นะตัวนี้เราจะต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะผัดส่วนผสมลงไปนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับก็จริงไก่ผัดพริกเผานะครับแต่ขั้นตอนของเขาเนี่ยจะเป็นผัดแบบโบราณแล้วเขาก็จะมีความแห้งจะไม่มีความถ้าเป็นจีนนะครับเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีน้ำเยิ้มๆแต่วันนี้เราจะกึ่งๆแบบน้ำเยิ้มหน่อยนึงแล้วกันเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยคลุกข้าวได้แต่ถ้าทำเป็นกับแกล้มนะครับเราก็จะทำให้แห้งนะก็ส่วนผสมของน้ำเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ เราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไป ก่อนอื่นเราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับหอมใหญ่ หอมใหญ่บางครั้งนะครับเราสามารถคั่วลงไปเนี่ยจะมีอาจจะหั่นลักษณะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเขาจะทำให้ไม่เละ นะ อันนี้พอใสๆนิดเดียวนะครับหอมใหญ่โดยปกติเนี่ยเขาจะกินโดยลักษณะที่เขาเนี่ยดิบก็ได้นะ จากนั้นใส่พริกเผาครับ2ช้อนโต๊ะ ปริมาณของเราเนี่ย นะเข้มข้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับสักหนึ่ง น้ำตาลทราย สักหนึ่ง ครับ พอไก่เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะนำออกจากเตา เห็นไหมครับเขาจะเป็นแผ่นๆนะ ตัวนี้คุณครูทำให้เห็นทุกกระบวนการเลยเพราะว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่สับสนจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะสามารถทอดเองได้แหละถ้าใครมีความชำนาญนะครับตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับก็ทอดลงไป พริกเนี่ยจะสุกไวนะครับเพราะว่าน้ำมันมีความร้อนอยู่แล้วนะ พอเขาเปลี่ยนสีนะครับก็พอ ครับ พักไว้นะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะเติมน้ำสักเล็กน้อยนะครับถ้าเราแห้งเกินไปเขาก็จะไม่มีความ สามารถคลุกกับตัวเนื้อไก่ได้นะ จะต้องมีความเป็นครีมเหนียวๆ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตชิม เติมซีอิ๊วขาวนิดนึง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไก่ที่เราทอดนะครับลงไปใส่ อันนี้ทอดเพิ่มเข้ามา สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นเหมือนเคลือบซอส เรียบร้อยนะครับถ้าเรามีเม็ดมะม่วงเนี่ยเราก็จะใส่ได้ในตอนนี้นะครับอันนี้เราจะใช้ในเรื่องของต้นหอม ครับ ปิดไฟได้เลยครับ จะมาแต่งจานกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งจานกันครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไก่ผัดพริกเผาที่คุณครูได้สาธิตแล้วก็ลองทำให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเมนูที่คิดว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนตัวเนื้อไก่เนี่ยนะครับก็จะมีปริมาณที่มากแล้วก็เยอะเนื่องจากเราเนี่ยนำไปทอดนะครับหั่นบางๆเอาไปทอดแต่ปริมาณของเนื้อไก่ที่ใช้เนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับทำให้เมนูอาหารของเราเนี่ยดูมีราคายิ่งขึ้นครับถ้าใครมีงบนะครับแล้วขายในร้านที่ราคาสูงได้เนี่ยเราก็จะโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นเต็มเม็ดอย่างนี้นะครับได้ราคาถึง 50-70 บาทเลยนะครับต่อจานนะแต่ตัวนี้เป็นกล่องเนี่ยเราก็ไม่ได้โรยนะครับก็กลายเป็นไก่ผัดพริกเผาเท่านั้นเองนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วเมนูหน้าแล้วก็เป็นเมนูอะไรโปรดทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้นะครับก็ครูป้ออดิศักดิ์อมุตคุนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ